เกิดอะไรต่อไป
ครับ
กาเลนะธรรมสากจาสนทนาธรรมตามกาลมันให้ผลกับชาตินี้ให้ผลเช้าทำเช้าตอนเย็นจะได้ กรรมนี้เป็นกรรมประเสริฐก็เรียกมหกกรรม
ครับ
กรรมชั้นเลิศที่บุคคลนำคำสอนพระพุทธเจ้ามาสนทนากัน
ครับอืม
คือรื้อฟื้นคำสอนทั้งหมดไม่ให้จมรื้อขึ้นมาพูดให้ปรับความเข้าใจ
ครับ
ปรับความเข้าใจแล้วออกโทรทัศน์นี่ข่าวมันไปทั่วนะ
ครับอืม
คนก็จะได้รู้ว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เอง
ครับอืม
เป็นกรรมที่ประเสริฐที่สุดการสนทนาธรรม
อ๋อ อ๋อครับ <chuckles> ก็
ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้คุณเจริญไม่หยุดแล้ว
ก็ครับ
ไปไกลลิบเลยแหละ
ขอบคุณครับครับครับ
<laughs> คุณเข้าทางถูกแล้วเลย
ครับ <chuckles> อย่านี่ครับคือทุกวันนี้ก็จะมีความสงสัยหรือว่าคำถามนะฮะจากพุทธศาสนิกชนนะครับในเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของหลักต่างๆนะที่บางทีอาจจะเข้าใจไขว้เขวไปบ้างนะอย่างเรื่องของกรรมเนี่ยครับที่บางคนก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถ ตัดกรรมตัวเองได้หรือว่าไปให้คนอื่นตัดกรรมให้อะไรเงี้ยนะครับผม แต่ว่าในจริงๆในพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีเรื่องของการตัดกรรม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีนะครับ
อะไรอะไรต้องเอาคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นหลัก
ครับ
ที่ท่านไม่สอนว่าอะไรอย่าอุตริทำไปเลย
ครับ
แล้วก็หลอกลวงโลกซะด้วย
ครับครับ
คือคนที่ตัดกรรมก็ต้องการเงินนี่
ครับ
ถ้าไม่ได้เงินแกไม่ทำพิธีหรอก <laughs> เงินตัวเดียวนี่
<laughs>
พูดตรงๆนะ
ครับครับ
เงินตัวเดียว
ครับ
แล้วก็พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ให้แก้กรรมด้วยวิธีทำโน่นทำนี้ไม่สำเร็จหรอก
ครับ ครับ
นี่เราเองที่เกิดขึ้นนะเรานั่งอยู่ที่ต้นโพที่เราอยู่นะ
ครับ
มีคนโทรมาจากวัดบุพาราม
ครับ
บอกว่าท่านเจ้าคุณ เมื่อก่อนอยู่วัดบุพารามใช่ไหมบอกใช่อ๋อแต่อย่างนั้นท่านอย่าไปไหนนะวันนี้รอผมหน่อยนี่เรื่องจริง
ครับ
แล้วว่ารอยังไงอ่ะผมจะพาคนไปขอขมาโทษ ที่เด็กคนนี้ทำกรรมผิดไว้ในชาติก่อนกับท่าน เราก็นั่งรอถึงมันมีนายร้อยนายพันเอกคนหนึ่งเด็กสาวคนหน้าตาดีและชายหนุ่มคนหนึ่งคนขับรถคนเป็นสี่
<chuckles>
พอมาถึงว่าเอาหนังสือมาทันทีว่าเด็กคนนี้และชาติก่อน ด่าว่าท่านเหลือเกินท่านสาปมันไว้ ท่านสาปว่าขอโทษมึงเกิดชาติหนึ่งภพใดมึงอย่าได้สมบูรณ์กับเหมือนคนอื่นเขาเลย
ครับ
เด็กคนนี้ก็โดนอาตมาสาปไว้หลายชาติแล้วเด็กนี้ชาติก่อนชื่อนายสางอาตมาตื้อทิศอยู่เคยบวชมา
ครับ
นี่คนนั่งทางในคือนายไพศาลแสนชัยอะไร
อ๋อ
บอกว่า
อ๋อ
ผิดพลาดกับท่านมา
ครับ
ขอขมาโทษ
อืม
ว่าเด็กคนนี้เป็นศัตรูกับท่าน
ครับ
ทีนี้ดูศัตรูหรือมิตรให้ดูตา
ครับ
ถ้าตาต่อตาจอดกันอย่างมัดจะเป็นมิตรคือมันไม่คิดตลบตะเลง
ครับ
ว่าหนูหนูหันหน้ามาทางเราหน่อยสิมันไม่หันมาล่ะ
อืม
อ๋อไม่หันมาทำไงเราจะพูดกันเข้าใจมันต้องดูตากันดิ
ครับ
เขาก็เอาหนังสือออกที่เขาให้เขียนมาแล้วว่า ผมผิดพลาดกับท่านในชาติปางก่อน คราวท่านเป็นพระท่านดูผมดูถูกท่านท่านก็สาปผมไว้ว่าเกิดชาติใดอย่าได้สมบูรณ์กับเหมือนกับโลกมนุษย์เขาเลยบัดนี้เด็กไม่สมบูรณ์ขอขมาโทษท่านหน่อยเถอะ
ฮะ
แต่ว่าเอ้าถ้าเป็นจริงก็ให้ขาดกันไปนะ
ครับ
เวลาเราจะให้ผลกลับก็ต้องเอาตามของเหมือนกันนะ
ครับ
บอกว่ากรรมใดที่เราล่วงซึ่งกันและกันแล้วก็บัดนี้ก็สำนึกโทษแล้วมาขอขมาโทษ
อืม
ขอให้กรรมนั้นสิ้นกรรมตั้งแต่เป็นนี้เป็นต้นไป
ครับอืม
แล้วเราว่าถ้าเด็กนี้ยังเพี้ยนเพี้ยนอยู่ให้มาขอกันใหม่
อืม
ถ้าเด็กหายไม่ต้องมาแล้ว
อืม
ก็ออกจากนั้นไปตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้เขาไม่เคยมาคงหายไปแล้วมั้ง
ครับ
จะจริงหรือไม่จริงเรา
อืม
กรรมเก่ามันเป็นกันมา
ครับอืม
นายไพศาลเคยได้ยินใช่ไหม
เคยได้ยินครับเคยได้ยินฮะ ก็ คือกรรมจริงๆแล้วอย่างที่ หลวงปู่บอกไว้นะครับว่ามันมีหลายอย่าง
หลายอย่าง
นะฮะ คือถ้าเราไปมัวแต่กังวลเรื่องของกรรมในอดีตเนี่ยเราก็จะลืมไปว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็กำลังทำกรรมอยู่เหมือนกันและกรรมที่เราควรจะทำคือกรรมดี ฮะ
กรรมดีเด้อกรรมดีก็ให้ผลในชาติภพต่อไป
ครับ
แต่กรรมชั่วมันยังไม่สิ้นอายุมันให้ผลไปเรื่อยๆ
ครับ
ถึงทำดีความดีไม่ปรากฏ
อืม
ปรากฏได้ไงกรรมดีกำลังกรรมชั่วกำลังนำหน้าอยู่
อ๋อครับครับ
ทีนี้ต้องการให้แข่งกัน
ครับ
คือกรรมชั่วเขาจะเกิดทำมานกรรมดีเราก็ทำมานให้ล้ำหน้ากันเลย
ครับ ครับ
ถ้ากรรมชั่วเราร้ายกาจชาติก่อนทำกรรมดีแข่งมันก็หักได้
ครับ
กรรมชั่วไม่มีโอกาสให้ผล
กรรมในปัจจุบันสำคัญที่สุดใช่ไหมครับ
กรรมปัจจุบันต้องทำวิปัสสนา ไปตัดกรรมเก่า
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องดูต้องเข้าธุดงค์
ครับ
ธุดงค์13 ข้อ คือตาดงกินข้าวมื้อเดียวให้กินเจ
อืม ครับ
แล้วมันตัดกรรมได้เร็ว
ครับอืม
แล้วไม่ต้องไปสะดอกกับพระสงฆ์องค์เจ้าใดๆวิธีตัดกรรมต้องทำธุดงค์คือขัดเกลากิเลสด้วยวิธีทำวิปัสสนา
ครับ ครับ
กรรมเก่ามีมาเท่าไหร่ก็จะหายไปเร็ว
ครับ
ธรรมะตัวเดียวเท่านั้นที่ประพฤตินี้จะตัดกรรมได้
อืม อ๋อครับ
โดยไม่ต้องเข้าพิธีรีตอง
ครับครับอืมครับ ก็เนี่ยครับจริงๆก็ อยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละเป็นสำคัญ
สำคัญ
ครับไม่ได้อยู่ที่คนอื่นจะมาทำอะไรให้เราได้
คนอื่นจะทำอะไรให้เราดีได้ถ้าทำได้พระเจ้าก็แก้โลกได้แล้วเรื่องนี้สิ
ครับ อ๋อครับ
คนทำกรรมอะไรมาต้องให้กรรมมันให้ผล
ครับอืม
แต่ว่าอย่าทำไปกรรมชั่วอย่างนั้นต่อไป
ครับครับ
ถ้ารู้ตัวว่าผิดก็เลิกกันไป
ครับ
กรรมก่อเท่าไหร่แม้พระพุทธเจ้าทำชั่วมาท่านยังแก้ไม่ได้
โอ
ที่ว่าคราวหนึ่งท่านเป็นหมอรักษาโรคริดสีดวงท่านบอกนะ
้ ฮะ ครับ ครับ
ว่าเรา เป็นหมอรักษาโรคริดสีดวง
ครับ
แล้วก็มีคนมาให้ออกปากบอกวันรักษาผมหน่อยที่หมอ แล้วก็รักษาภายในกี่วันแล้วแต่ริดสีดวงมันแก่หรืออ่อน
ครับ
แกว่าไอ้หมอบอกว่าได้
ครับ
แต่ขวัญข้าวค่ายาผมตั้งราคาไว้นะ ถ้าหายผมเอาเท่านั้นเท่านั้น
อืม
พระเจ้าท่านพูดนะกล่าวเป็นโพธิสัตว์ไอ้โน้นก็มันป้ายยาหายแห้งหมดเลย
ครับ ครับ ฮะ
ทีนี้หมอไปถามว่าคนหายแล้วยังเพราะหมอแกรู้นี่ยาของแกฉมัง
ครับ ครับ
7 วันต้องหายหายแล้วมันบอกว่าหายอะไรยังบานอยู่เลย
<chuckles>
ไอ้อันนี้มันโกงนี่วะ
อ๋อ
ถ้ามันโกงเราต้องอ้อยขิด
อ่า
แกว่าไม่เป็นไรเราจะวางยาใหม่ที่นี่แกดัดสันดานวางยาจนนั้นลงเลือดตาย
โอ้โห
พอมาชาตินี้แกว่าโรคริดดวงของเราเนี่ยมาจากกรรมเก่า
อ๋อ
ถึงหมอกุมารพัฒน์จะรักษาอย่างไรก็ไม่หาย
โอ้ครับ
ต้องให้กรรมมันให้ผลไปเรื่อยไป
อื
เป็นพระพุทธเจ้ายังเผชิญโชคกรรมร้ายที่เคยทำมา
ม โอ้
แล้วจะดอกเคราะห์กันทำอะไร
ครับ <chuckles> ครับผม
พระเจ้ายังดอกไม่ได้
นี่ฮะ อ่าครับ สุดท้ายนี้อยากให้หลวงปู่ให้ข้อคิดธรรมะกับท่านผู้ชม ทางบ้านครับเชิญครับหลวงปู่ครับ2 นาทีครับ
ก็คิดธรรมะที่น่าคิดที่สุดก็คือก็เรียกอนุสติ
ครับ
ที่ควรจะเตือนใจตัวเองว่ามรณานุสติ เรามีความ ตายเป็นของธรรมดาแท้
ครับ
นึกถึงความตายก็รู้ตัวเองว่าต้องตายต้องรีบขวนขวายทำความดีเข้าไว้
ครับ
เพราะความตายมันมาเร็วตายตรงไหนตายเมื่อไหร่ตายอายุเท่าไหร่ตายโดยโรคอะไรมันตายได้ทุกเวลา
ครับ
เพราะนั้นชีวิตเราอย่าไว้ใจเป็นอันขาดว่าจักไม่ตาย
ครับ
เมื่อรู้อย่างนี้คนดีก็ต้องกุลีกุจอรีบเร่งสร้างความดีไหนๆจะตายตั้งแต่ให้ความดีติดเนื้อติดตัวไป
ครับ
ความดีก็ไม่เหนือจากศีลสมาธิปัญญานี่เป็นข้อคิดและควรกระทำแท้ในสังคมโลกมนุษย์เรา
ครับผม วันนี้เวลาของรายการธรรมะบันดาลใจนะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับ วันรายการต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณ ท่าน หลวงปู่เจริญราหุโล วัดป่าพระธาตุเขาน้อยอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
จอเจริญพ
ครับ
รจบแค่นี้นะ
ครับผมแล้วก็ทางรายการก็หมดเวลาลงแล้วนะครับลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ